คลิปนี้พาดูรถเก๋งเล็กกันบ้างนะครับ กับรถ Eco Car นะครับ รถเก๋ง ห้า ประตูนะครับ สวยๆ รูปทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ของค่าย Mitsubishi นะครับ กับ Mirage รุ่นพิเศษนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ จำกัดแค่ สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ สามร้อย คันนะครับ ผลิตในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ เดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ นะเรามาดูความพิเศษของเขาดีกว่านะครับ กับรุ่น หนึ่งจุดสอง GLS Limited มีอะไรให้กันมาบ้างนะครับสำหรับออปชันนะฮะในส่วนด้านหน้านะครับ เห็นตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามนะกระจังหน้านะครับ เป็นแผงแบบนี้นะครับ พร้อมกับกรอบที่เป็นโครเมียมนะครับ ในชุดของโคมไฟนะครับ มีโครเมียมตัดอยู่ด้านในนะครับ พร้อมกับไฟ daylight นะครับ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างนะมีไฟ daylight อีกหนึ่งจุดนะครับ นะด้านบนเป็นไฟหรี่นะฮะขออภัยนะครับ ด้านล่างเป็น daylight นะฮะ แล้วก็มี ไฟ ตัดหมอกนะครับ ด้านล่างนะกรอบ ใช้ด้านล่างเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับนะสวยๆนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ ด้านข้างนะครับล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ สีดำเงานะสวยๆนะครับ นะใส่ยางขนาดนะครับหนึ่ง เจ็ดห้าหกห้าขอบสิบห้านะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ นะอันนี้ก็ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ นะด้านข้างตรงนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ที่นี่นะครับ ตรงกระจกข้างนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ นะหลังคาสีดำนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งมาจากโรงงานนะฮะ นะสวยๆนะครับ มีกันสาดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับ มือจับนะสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีปุ่ม keyless ให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ใช้ด้านข้างนะครับ นี่นะเป็นแผ่นยางแบบนี้นะครับกันหินกระเด็นนะโอเคเลยนะครับนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมฮะเม็ดๆสวยๆนะครับ นะ นะฮะด้านบนนะครับนี่สปอยเลอร์นะครับทรง สปอร์ตนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะครับ พร้อมกับเสาอากาศแบบนี้นะครับ สั้นๆนะ นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะฮะ นะครับปุ่มปลดล็อกฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ มือจับนะสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่นะฮะมิราจนะครับ มีไฟทับทิมนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับนะก็สวยๆนะครับ สภาพรวมๆเนี่ยสวยเลยนะฮะสำหรับภายนอกนะครับ เราไปดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในเนี่ยเจ้าคันนี้ก็ เป็นระบบเปิดประตูนะครับ ด้วยระบบ keyless นะฮะนี่นะครับ นะกุญแจนะครับ นะปลดล็อกประตูตรงนี้ได้นะครับนี่นะ กดไปนะฮะอันนี้กดล็อกนะครับ กดเปิดนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะก็จะกางออกอัตโนมัติแบบนี้นะครับเป็นการปลดล็อกประตูนะฮะด้านในนะครับสีดำแบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับมีตัดด้วยสีแดงบริเวณตรงช่วงตรงกลางนะครับ นะก็สวยๆนะสำหรับตัวเบาะนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ นะมีปุ่มปรับทางด้านซ้ายมือนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยนะครับคู่หน้านะ นะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับมีปุ่มการเลื่อนถลายนะครับมี การชนด้านหน้านะครับนะเตือนการชนด้านหน้าอันนี้กัปตันอเมริกานะฮะ
แปดนาทีกัปตัน
จัดการอยู่
เปิดขึ้นมานะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับอ่าเรามาสตาร์ทรถกันดูดีกว่านะฮะ เป็นยังไงนะครับเจ้าคันนี้ อ่านี่นะครับกดแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนลงเล่มปี สองพันสิบเก้า นะไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่าคอนโซลด้านบนก็สวยๆนะนะครับ นี่นะฮะ ตัววิทยุนะครับเห็นไหมครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นะสวยๆนะครับนะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะนี้เป็นจอติดรถมานะครับ ลองใช้งานกันดูนะ นะครับชุดเครื่องปรับอากาศนะครับหน้าตาแบบนี้นะใช้งานง่ายๆนะฮะตรงนี้มีช่องวางของนะครับวางแก้วน้ำได้ นะครับอันนี้เป็นเกียร์นะออโต้นะครับแบบ ขั้นบันไดแบบนี้นะครับ นะ นี่นะฮะ ที่วางแก้วน้ำนะครับเบรกมือ อันนี้ที่พักแขนจะเป็นแบบพับกางออกมานะครับอยู่ข้าง เบาะนะครับนี่นะพับขึ้นพับลงได้นะครับ นะอันนี้ก็ชุดเอกสารนะครับเจ้าคันนี้ก็มีเอกสาร ครบนะครับนะเรียบร้อยดีนะฮะ มิราจก็เป็นรถเล็กน่ารักน่ารักนะครับที่ใช้งานโอเคที่บังแดดนะครับก็มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟหน้าดวงเล็กๆแบบนี้นะครับ นะ นี่นะฮะคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่นะครับในส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับพื้นที่ก็ โอเคนะไม่ได้ถึงกับว่าแคบจนเกินไปนะครับพอนั่งได้อยู่แหละนะถ้าไม่ใช่คนร่างใหญ่มากมายนะครับ นะ นี่นะฮะก็เบาะก็ยังสวยๆอยู่นะครับสำหรับด้านหลังนะ อันนี้ปรับ ต้องขึ้นหน้าอีกนิดนึงนะครับสำหรับเบาะตัวนู้นนะอันนี้เมื่อกี้ผมปรับไว้ชิดนะครับ ก็เหมือนจะกว้างนะแต่จริงๆก็ แล้วแต่การนั่งละกันนะแต่ละคนนะครับ นะโอเค เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ฝาท้ายนะเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะฮะพื้นที่การใช้สอยนะครับ เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะครับหากต้องการเก็บของมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พับเบาะลงไปนะนี่ง่ายๆนะครับดึง ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผลักนะครับ เห็นไหมฮะดึงแล้วก็ผลัก นะครับ นี่นะแบ่งเป็นหกสิบ สี่สิบนะครับ นี่นะดึงนะครับแล้วก็ผลัก นี่แค่นี้ก็ได้พื้นที่เก็บของ เยอะขึ้นแล้วนะครับถ้ากรณีไป คนสองคนนะอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเราไปดูฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะ อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะของมิราจนะครับมิราจนะครับจะมากับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ นะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับนะอยู่ประมาณยี่สิบ ต้นๆกิโลลิตรเท่านั้นเองนะครับนะ นี่นะฮะฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ นะคร่าวๆนะฮะ ก็คันนี้มีการตรวจสภาพรถแล้วนะครับจาก Google Inspection นะครับ นะ ขอดู report กันได้นะครับ นะโอเคนะฮะ ขอโทษกันอีกครั้งนึงนะครับเจ้าคันนี้เป็นรถ Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นพิเศษนะ หนึ่งจุดสอง GLS Limited นะครับนะสีขาวหลังคาดำนะครับในเอกสาร นะฮะลงสีขาวดำนะครับลงคู่กันสองสีนะ นะครับ ก็ ใครที่มองหานะครับรถเล็กราคาไม่แพงนะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะถือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะ ในส่วนของราคานะครับและโปรโมชั่นจะอยู่ด้านใต้ของคลิปนะครับนะกดดูกันได้นะฮะ นะบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นะใครที่สนใจนะครับโทรนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้านะครับหรือเบอร์เฮียนะฮะศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับแวะมาดูคันจริงกันได้นะเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ นะอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ